เอาครับ ตอนนี้มงคลกำลังจะขุดจิโป่มนะครับ หึ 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 คือบ่วัน ขุดเลยเร็ว ปะโทษลูกชายว่าคือมาเก่งแต่ขุดจิโป่มก็เป็น อืม หือ ของแท้ละบัด แม่นบ่อ้วน คือบ่เดี๋ยวนี้ คือบ่ ขุดเลย เอา เมียแล้วติ คือบ่พอตัวมัน <laughs> หากว่าเงิน บ่จวดอีหลีว่ะ <laughs> อู้ยเอาไหม เอาไหมเร็วๆ ลุ้นซอยกันพี่น้องลุ้นซอยกันแล้วสิได้บ่ หึ เอาบัดนี้เอาสิได้บ่น้อกี่โปมข่อย คือบ่อ้วน เออ คือบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> มันสิได้กินบ่กี่โปมข่อยเนี่ยมื้อนี้ หืม อ้วนน่ะป้าโทษแขวคือห่าร้ายกาจแต่วะ อู้ของแท้เว้ย อืม สู้เฮาสู้มันอยู่ในหางไม้นั่นล่ะ หึหึหึ หึ แม่นแล้วบัดนี้ แม่นแล้วบัดนี้ อ้าวบัดนี้ มันคาหางไม้บ่อ้วน
เดี๋ยวนี้บ่ตาฝานมึงแรงมึงอยู่เบิ่ง
นี่มัน ได้บ่ อื้ออื้อแม่นแล้วบัดนี้
จะได้ขึ้นมาบ่เนาะนี่น่ะ
แม่นแล้วบัดนี้ <laughs> มึงถ่าเรา มึงถ่าเรา <laughs> คือบ่อ้วน สู้เขาสู้เขา
กดหยังอ่ะ
ขุดจิโป่ม
โอ้
ให้หมาขุดให้เบิ่งว่ามันโตใหญ่ส่ำใดวะ ฮึฮึไปไสแล้วหึคือบ่อ้วนโอ้ยได้บ่น้อลูกข่อย สู้สู้สู้เขา โอ้ นั่นนั่นเป็นได้ด้วยอาการลูกพี่มันคาฮากไม้บ่หึมินี่เบิ่งให้อ้ายขุดเบิ่งให้มันคนละขุดกันที่นี่จังเล่นเบิ่งจากสภาพแล้วลูกข่อย <laughs> บ่ได้ดอกเบิ่งทรงมันมันคาฮากไม้จ้ะตัวนี้ไป เอาตัวใหม่เฮา